เกกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายกู้ชูคนมือนี่พวกมิเตอร์ส่งมือนี่เองสีมารีแอคเพลงซอเพลงว่าเพลงใหม่อย่างก็แอบแนมแนไอ้สันดีคนนึงเออโอเคฮะค่ะสิเริ่มไปฟังเลยมันจะมีไม้นิ่นแบกคือสุภาณล้วค่ะอีกเอออีกคนนึงฮาก็บบุงล้วจักเราซื้ออย่างคือกันเนาะโอเค เอากระสีลืมเปิดฟังเลยเนาะเจ้าคนแล้วอ่ะอู้สาวนี่งามแหงนะสาวคนงามเลยอ้เสียงคนหวานทุกคนเสียงแล้วหวานขนาดคุณผู้ชาย ทีกินเท่ G มีเสนเหพอมีสิบแน่บอยดิจตอลของหัวใจองบอแมนดอกผู้ที่มีการศึกษาแต่พอไปวันไปว่าถนตอคอยดีมีเพียงหัวใจใคจะทำให้จับัร้อยวีแนนอนเงน บอกวันทั้งหลาย anh แฮทเธอต้อง

ที่เจ้าส่งมาให้กใจถ้าหาว่าเจ้ายังม่มีภัยก็อย่าให้เขาลองมาคบกันอย่าปล่อยให้เกบไปฟันอยู่คนผมไม่อผมไม่อรแต่ผมน่ะชอบ เพราะว่าอยูแกงลู้เคยใส่มองมันคงจะดีถ้าไอ้นั้นมีเมียสองจีเม้าส่งเลยจังนี่ ไอ้สวยพูดเงออินงนะว้าอ,อ,อยากเป็นไอส้สนะวยเนาะในกอดผู้สาวโอเคเ<ล>มื่อกาจบไปเป็นยี่ห้อมห้อยเนาะอ<จ>ที่นี่ว่ะอะอาจูบใบตัวมึงไอแ้แหวนนเนาะแก้วเขาใครเข้ามาเพ่งน,นะนี่กับมวนเะนาะเพ่งนี่กับมวนเวลาเพ่งนี่กับมวนไอ้สูพนาก่ะมาตัดีนะเออแก้ว โสภนาก็เพราะไอ้โสภนาเนาะเออแล้วก็เสียงก็จะแบบนีหลากทีมงานลูกเคยใช้มองเนาะไพ่ยังบ่ได้ฟังไปฟังได้เลยเนาะเพลงแอบนี่ก็แอบแนมแอบเนมยงนยไอแอบเนมยนี่ยไออย่างนี้เออเพลงเราก็มีเอกลักษณ์ก็ดีม้วนเต้นได้เนาะแบบนี้เต้นได้โอเคแล้วก็จะว์คิมเท่านี้ไปเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกลังใจครับ มิสเตอร์ทรงในเดอร์ <The song. S 2>